คะ
เคยครับ
ได้พรรษาไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อเหรอคะที่สุพรรณเนี่ยเหรอคะ
เปล่าครับ
ที่ไหนคะ
ที่กรุงเทพครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้ามีโครงการบวชฟรีของวัดพระธรรมกายอะค่ะสนใจไหมคะบวชฟรีแสนลูก
ไม่ครับ
คือคือบวชแล้วก็แบบไม่อยากบวชอีกเหรอคะ
ครับ
อืมแล้วมีเพื่อนที่ยังไม่บวชไหมคะ
มีไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อค่ะลองประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะเขามีโครงการบวชฟรีของธรรมกายอะค่ะทั่วไทยเลยค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อแล้วตอนคราวที่แล้วที่บวชอะดีไหมคะ
ก็ดีครับ
ดีเอ่อแบบว่านั่งสมาธิดีใช่ไหมคะทุกวันนี้ยังนั่งสมาธิอยู่ไหมคะ
ไม่ครับ
อ้าวเหรอเอาทำไมไม่นั่งล่ะ
ไม่รู้นั่ง
คะ
ไม่มีเวลา
เหรอเนี่ยนั่งนั่งกดโทรศัพท์อยู่ก็สามารถละอรหังได้นะคะรู้จักหลวงปู่สดไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักอยู่ที่ไหนคะหลวงปู่สด
ไม่รู้รู้แต่ชื่อ
อ๋อเหรออยู่วัดปากน้ำนะคะ
ครับ
รู้จักวัดพระธรรมกายไหมคะ
รู้ครับ
อยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ครับ
อ่า <laughs> อยู่ปทุมธานีคลองสามค่ะขอเชิญนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสาธุค่ะ